ทุกคนว่า KFC เกาหลีจะเหมือนที่ไทยไหม
ตรงไหน
บอกเลยว่าไม่เหมือนที่นี่ดีต่อใจมากเพราะโอปป้าน่ารัก
ที่ไทยบางที่เราก็เปิด
หล่อจังเลยเอ้ยไม่ใช่
ยิ้มอะไร
ที่นี่มีแต่อะไรแปลกๆที่ในไทยไม่มี เฟรนช์ฟรายต๊อกบกกีแล้วก็ไอเทมลับ
ที่นี่มี item พิเศษสุดยอด item ตายตาย
แต่บางอันคือรสชาติอะไรคะเนี่ย สรุปว่าที่นี่มีอะไรเหมือนที่ไทยบ้างไหม ไปดูกัน
โอ้ โอ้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 
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ามาที่เกาหลีต้องกินไก่ทอด ซึ่งตั้งแต่เรามาถึงเกาหลีนะคะ เรากินไก่ทอดไปหลายร้านมาก และหนึ่งในร้านนั้นก็คือนี่ไก่ทอดที่ดังที่สุดในเกาหลี บี เอช ซี
อ่า
นี่เป็นร้านไก่ทอดที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเกาหลี แล้วเมื่อวานนี้เรากินแล้วอร่อยจริงๆ และทุกคนรู้ป่ะ การที่จะกินร้านนี้อ่ะเราต้องมีเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะ
ทำไมนานขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเขาทอดใหม่ตลอดทุกออเดอร์
โอ้
ซึ่งเราลองมาหลายยี่ห้อแล้วใช่ป่ะ แต่มีเจ้าหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองแล้ว มันจำเป็นต้องลองอ่ะ
อืม ยี่ห้ออะไรเนี่ย
KFC
อ่า
เดี๋ยวไปดูว่าไก่ทอด KFC ที่เกาหลีจะเหมือนที่ไทยไหมทุกคนไปไหม
ไปดิ
อยากรู้เปล่าไปค่ะทุกคน
ไปไปไป
ถึงแล้วค่ะทุกคน KFC ที่เกาหลีไม่เหมือนที่ไทยนะ
ตรงไหน
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ไทยบางที่เราก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้ย
อ้าวเหรอ
ใช่
มีเหรอ
มี
อ้าว
แสดงว่าเหมือนกันในบางที่
เหมือนกันบางที่
อ่า
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ยมีอย่างนึง มีอย่างนึง เหมือน เหมือน เหมือน
อะไร
หน้าตาคุณลุง KFC เหมือนกันเลย
โอ้ยมันคนเดียวกัน
เฮ้ย ถามจริงทุกคน
ทำ ยังไง
เป็นไฟของที่นี่
โอ้ยชิ้นใหญ่อะ
แต่ของจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง อ๋อ ดึง มันไม่มีภาษาอื่นหรอก มันเป็นภาษาเกาหลีอ่ะ อ่า นี่ไงวิเนี่ยไม่มีภาษาไทยหรอ
อ่า ไม่มี
ไม่ต่างต่างและต่างจากที่ไทยแล้ว ที่นี่ไม่มีภาษาไทย
แย่จังเลยอ่ะ
โอ้ไปเลยไหมไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาถึงนี่แล้วภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ยาก
ภาษาอังกฤษ chicken ค่ะทุกคนสั่งเซตไก่นะคะ เซตไก่ไก่ไก่ เราไปสั่งกับคนไหม
เอาจริงๆนะคุยกับภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องเลยกับเกาหลีนี่ไม่ยิ่งหนักเหรอ
อ่ะโอเคโอเค ไม่เราเลือก language แล้วอ่ะดูนะ เราเลือกภาษาอังกฤษแล้วแต่มันก็เป็นภาษาเกาหลีอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ก็ทำไมล่ะ
ก็ก็นี่ไงภาษาอังกฤษ
ไหนอ่ะ อ๋อนี่
Hot Crispy Chicken Black Label Chicken
เดี๋ยวเราขอสั่งก่อนนะคะทุกคนไป
เออพี่ว่าพี่ต้องช่วย
โอเคให้พี่อั๋นช่วยใช่
ใช่ไหม โอเค
A few moments later.
ทุกคนสรุปพี่อั๋นก็ช่วยไม่ได้
เออยากอ่ะ
เรามาสั่งกับพี่เขาดีกว่า ฮันยองอาเซโย อ่า
เขาหลอกก็ช่วยได้สิ
<laughs> And this one yes โอ้ย หล่อจังเลย
ยิ้มอะไร
And this one
เกาหลีคล่องขึ้นมาทันทีใช่ไหม
เสียงอ่อนเสียง <laughs> เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน
แหมเมื่อกี้ไอ้เครื่องนี้ยังกดภาษาเกาหลีไม่คล่องแหมพอเจอทางนี้เกาหลีคล่องเลยนะ
How much Finish โอเค
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
ทำไมฮารับไม่ได้อะไร
รับไม่ได้รับไม่ได้
ทำไม
รับไม่ได้กับพฤติกรรมเธอมากเลยดีดาเหลือเกิน
Thank you 감 사합 니 다
โอเคค่ะ thank you คำสมิดาชัดใช่นะ
เขาบอกว่าอีกบิลหนึ่งรอห้านาทีนะคะ
อ่าน้ำกดเอง
ใช่ น้ำกดเอง ให้พี่เขามากดให้ได้ปะล่ะ
เลือกได้ อืมชักจะเกินไปแล้วนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้คืออะไรคะ ช้อนส้อมเหรอ อ๋อ นี่ถุงใส่น้ำ อันนี้ฝา อันนี้อะไรอ่ะ กดได้ไหม
หม้อหุงข้าวหรือเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย
เออเออ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ anti bacteria wet เนี่ยอ๋อทิชชู่เปียกที่ฆ่าเชื้อได้เอาไปเช็ดโต๊ะ
ว้าว ปกติอ่ะอยู่ที่บ้านเราต้องฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ทิชชู่เช็ด
อ่า
อันนี้เขาให้เลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าข้างบนคงสกปรกมากๆข้างบนคงสกปรกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่งั้นเขาจะให้ขนาดนี้เหรอ
อ้าว ข้างบนคือที่นั่งกิน
ใช่
ไป งั้นเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะทุกคน
ไปลองดูกัน
เฮ้ยทุกคน สกปรกจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึงนะคะ ช่วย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 ถือด้วยค่ะ ตกใจเลยค่ะ
แม่บ้านแม่เรือนก็ต้องมาแล้วงานนี้เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าเฟรมกันนะครับทุกคนสามสองหนึ่ง
เคลียร์โต๊ะเรียบร้อยค่ะทุกคน พร้อมกินนะคะ ใส่ถุงมือก่อน กินอะไรก่อนดีอะ
นี่เลยเนี่ยอันเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่มันเปิดเห็นแล้วนี่ไง
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน
เฟรนช์ฟรายและซอสเคจัน
นี่คือเฟรนช์ฟรายที่เกาหลีนะคะทุกคนค่ะ
อืมทำไมของเกาหลีมันใหญ่
นี่
กว่าของเราเยอะเลย
ใหญ่ขาวด้วยเนี่ยอวบน่ากินมากเลยอ่ะ
ใหญ่ ขาวอวบเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
ใช่ไง
โอเค
อร่อยมากค่ะทุกคน มันไม่เหมือนกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เหมือนกินอะไร
เหมือนกินมัน มันชิ้นใหญ่เกินไปอ่ะทุกคนกินเฟรนช์ฟรายอ่ะลองเล็กๆสิ มันอร่อยนะ อร่อยเพราะซอส
อ่า
แต่เราชอบเฟรนช์ฟรายแบบแบบแท่งเล็กอ่ะ
เท่าที่พี่พิจารณาอันเนี้ยเป็นเมนูทดแทนของมันบดเพราะที่นี่ไม่มีมันบด
ใช่ ที่นี่ไม่มีมันบดขายค่ะทุกคน
ซอสรสชาติเป็นไง
ซอสเป็นเหมือน sour cream
อ่า เอ้ยน่ากินดีงั้นอ่ะ
อืมอร่อยมากค่ะทุกคน
อ่า อืมอร่อย sour cream
เป็นไง อร่อยทุกคน แต่เฟรนช์ฟรายจริงๆอ่ะที่เราซื้อมาคืออันนี้ นี่ เฟรนช์ฟรายจริงๆมีแบบนี้
ซึ่งก็ไม่ดูเป็นปกติอยู่ดี
มันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะทำไมถึงมีดำๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตกพื้นแล้วเอามาให้กิน
ไม่ใช่ เฟรนช์ฟรายที่ไทยอ่ะต้องจิ้มซอสใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โรยเกลือใช่ปะ
อ่า
อันนี้ไม่มีเกลือสักนิดเลยแต่เค็มอ่ะ
และนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุอีก
คือ
ว่าที่นี่ไม่มีซอสให้
ใช่ค่ะทุกคนที่นี่เราต้องเสียตังค์ซื้อซอสมาเองนี่
ห้าบาท
ห้าบาทไม่มีซอสให้นะคะแต่ว่าไม่จิ้มอร่อยอ่ะ
ไหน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 
จริงๆแต่ความเหี่ยวไม่ต้องพูดถึงนะคะทุกคน KFC มาตรฐานเดียวกันทั่วโลกแน่เลยเหี่ยว
คือเหี่ยว
เหี่ยว ไม่กรอบเลย
พอๆกันเลยแย่พอกัน
<laughs> แต่รสชาติอันนี้อร่อยนะ
อืม
อืมรสชาตินี้
ไม่ต้องจิ้มก็กินได้
จริงเฮ้ยนี่เขาให้ซอสมา
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเราจะเสียตังค์ซื้อทำไม
อ้าวมะเขือเทศบ้านเขาเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
เออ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 มะเขือเทศบ้านเขามันต้องชิมสดๆก่อน เหมือน
เหมือนกันโอเคข้ามโอเค
เหมือนไฮแต่ซอสที่เราเสียตังค์ซื้อมาคือซอส spicy mayo นะคะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าน้องคือซอสอะไร เฮ้ยทุกคนหอมไหนดูซิ พี่อันน่าจะชอบ เป็นกลิ่นแขกๆหน่อยอะทุกคน เผ็ดมากด้วย
spicy mayo บ้านเราดีกว่า
ใช่ไหมแต่อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างรู้ป่ะอะไร
อะไร
น้ำ
มันต่างกันตรงไหนโค้กก็สีดำแก้วก็ refill
ที่นี่ไม่มีหลอดให้
ฮะ
พยายามมองหาเราตรงข้างๆไม่มีใครมีหลอดเลย
ไม่มี เออไม่มี ก็ดื่มเลย
ไม่ชอบอ่ะ อย่างต่อไปค่ะทุกคน
ต้องอันนี้ละ
นี่เหรอ
อ่าทุกคนรอแหละ
ทันทดาทาดาทันทดา
อ๋อหมายถึงทุกคนรอไอ้มุกเนี้ยเหรอ
ทุกคนรอไก่ใช่ไหม นี่คือไก่ทอดที่มากับเซตค่ะทุกคนไก่อะไรอ่ะ
ก็ดูเหมือน Hot and Spicy บ้านเรานะ
ไม่ใช่ส่วนไหนเพราะปกติเราจะมีส่วนน่องสะโพกปีกอันนี้อะไร
ให้เดาก็สะโพกนะ
อันนี้ต้องใช้สองมือแล้วทุกคน มา โอ้ไก่ไม่มีกระดูก
ใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ อืมเหมือนไก่ป๊อปเลยอะรสชาติเหมือนไก่ป๊อปอะชิ้นเล็กๆบ้านเราอะ
แล้วเนื้อเป็นไงเนื้อเหมือนบ้านเราไหม
อร่อย
น้องจิ้มมาขอขึ้นชื่อเขากัน
จิ้มจิ้ม เป็นไง
โอ้ เหมือนบ้านเราเลย
ใช่
Hot and Spicy ที่ไม่ Spicy และที่นี่มี item พิเศษ
อะไร
ถ้าเราพูดถึง KFC เรามากินอะไรของเขา
ไก่ทอด
แล้วจะกินส่วนไหนเป็นพิเศษ
หนังไก่
เราเคยคิดกันใช่ไหมว่าถ้าที่ KFC เนี่ยขายหนังไก่อย่างเดียวมันรวยแน่
อืมที่นี่มีหนังไก่ขายทุกคน
โคตรฉลาด
นี่คือหนังไก่ทอดของ KFC
สุดยอด item โอ้ตายตายตาย ว้าวความใฝ่ฝันน่ะ
หนังไก่ทอดที่ KFC ที่เกาหลีอร่อยมาก
หรือนี่จะเป็นสาเหตุ
ว่า
ที่ที่นี่ไม่ขายไก่ทอดเป็นชิ้นขายเป็นเซตเท่านั้นเพราะถ้าซื้อเป็นชิ้นซื้อหนังไก่กินอย่างเดียวดีกว่า
รสชาติหนังไก่ทอดอ่ะเค็มอร่อยอร่อยกว่าหนังไก่ที่เราฉีกกินตามน่องตามสะโพกตามปีกอีกอ่ะ
ขี้โม้แน่นอน
จริงๆอุ้ยชิ้นนี้น่าจะกรอบมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเช็คให้ดูเอามากินนี่
อืม อืมเช็คให้ไง
ไม่ต้องเช็ค นี่นะ
ใช่ อือหืออือหือ
KFC Thailand ดูไว้ไปทำ
อร่อยมาก
เอาไปทำ
อืมอร่อยจริงใช่ปะจริงสุดๆใครมาเกาหลีต้องลองนะคะหนังไก่ทอดของ KFC จริงๆอ่ะ
แล้วจะว่าไปเฟรนช์ฟรายไม่ได้หมดแค่นี้
มันมีแค่นี้ไม่ใช่หรอ
มีอีก
ไหนอะ ฮะ หมดแล้ว
เฟรนช์ฟรายแท่งๆอ่ะ
นี่เหรอ
นั่นไง
เอ้า นี่คืออะไรอะ
เฟรนช์ฟรายแท่ง
ฮะเฟรนช์ฟรายแท่ง ฮะ จริงเหรอ
อ่า
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายปกติในเซ็ต
ใช่
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายพิเศษอ้วน
อ่านี่ใหญ่อันนี้คือเฟรนช์ฟรายเกาหลี
อืม
อันนี้เฟรนช์ฟรายพี่เองแหม ใหญ่
เล็กแค่นี้เหรอเล็กแค่นี้เหรอ
ใหญ่ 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 หมดกัน
เฟรนช์ฟรายอะไรเนี่ย
ลองกินดู
หาเฟรนช์ฟรายใช่ต๊อกบกกีเหรอ
KFC บ้าอะไรใส่ต๊อกบกกี
อ๋ออ๋ออ๋อเจ๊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 ทุกคน
อ่า
อุ้ย KFC มีขายแบบนี้ด้วยเหรอ อืม
ชีสยืด
ตอนนี้พี่อ่านก็ยืด
อ๋อทำไมอ่ะ
น้ำลายยืด
เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวแบ่งให้กินนี่เฟรนช์ฟรายเหรอคะ
ใช่เขาชื่อว่าชีสติ๊ก
ที่นี่อากาศหนาวแหละทุกคน
ทำไมอ่ะ
ชีสคือไม่ร้อน
ชีสเย็นเจี๊ยบ
ตอนแรกพูดตรงนะ เหมือนต๊อกบกกีมากเลยอะข้างในหมดแล้วเนาะเฟรนช์ฟราย
หมดแล้วไปที่อย่างต่อไป
อย่างต่อไปค่ะทุกคนมา KFC ก็ต้องกินนี่เหมือนกัน เบอร์เกอร์ไก่ทอดดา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 โอ้โห ใหญ่จังเลย จะกินยังไงอ่ะ นี่นี่นี่อ่ะ บีบซอส บีบซอส อืม เป็นไง สวย เหมือนภาพโฆษณาอยู่ เหมือนไหม
โอ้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 ไอซอสที่บีบนั่นมีไว้เปื้อนจมูกด้วยนะ
อือหือทุกคนเราชอบของที่ไทยมากกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันกรอบแล้วมันร้อน
ร้านเนี้ย
มันเย็น แล้วมันเหนียวเหนียวอ่ะ
คือน่าจะเป็นความหนาวของที่นี่แหละมั้งที่ทำให้ไก่ทอดมันเย็นเร็วอ่ะเพราะอย่างที่เรานั่งอยู่นี่ก็สิบองศา
อืม ใช่ ไก่มันเย็นอ่ะ แล้วเบคอนอ่ะ เย็นเจี๊ยบเลย ชีสยังไม่ละลายเลยทุกคนยังเป็นแผ่น
เออนั่นดิ
สวยๆแบบเนี้ย แผ่นแข็งอ่ะ และอย่างต่อไปค่ะทุกคนมา KFC ต้องกินอะไรนะ
อะไรเหรอ
อะไรที่เรายังไม่ได้กินนะ โคสลอและนี่ corn salad
อ่า
นี่อุ๊ย แพ็กเกจเขาเหมือนบ้านเราอยู่นะ
เอ๊ะที่นี่เขามีแต่ corn ไม่มีทูน่าเหรอ
เออ ใช่ ที่นี่ไม่มีทูน่าหรอ
ลองเช็คดูสิ
ดูสิ หุยไม่มีทูน่า
อ่ามีแต่ข้าวโพด
ไว้ไหนช้อนนะเขาไม่มีช้อนให้อ่ะเธอ
ช้อน
อืม
นี่
ไหน นี่เหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่เนี่ยแหละช้อนเมื่อกี้ไปถามเขามาตอนแรกนึกว่าผ้าอนามัยแบบเล็ก
ตักแล้วมันจะละลายไหม <laughs> เฮ้ย ตักได้ เธอต้องได้ชิมความแปลกนี้
ไม่มีคำบรรยายเหรอ
ไม่มี
ต้องบรรยายด้วยตัวเองละ
อืม ทุกคนให้พี่อ่านชิมและให้พี่อ่านบอกรสชาติ หน้าเหมือนกันเลยอะ
อะไรวะ
ทำไมมันกลิ่นแบบนี้
นี่คือของฝาก KFC เกาหลีนะครับใส่ทูน่าซะ
เฮ้ย ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็ได้แหละ แต่อันนี้มัน
ไม่ได้ไม่ได้ชอบเปรี้ยวก็ไม่ได้พี่ชอบเปรี้ยวไม่ได้
ไม่กล้ากินโคสลอเลยอะเฮ้ย แต่โคสลอเกาหลีเขาดังปะ
ใช่แล้วเขาก็ไม่ต้องมีทูน่าอยู่แล้วไงพี่ว่าก็ได้แหละ
ไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยกินดิ กินดิ กินดิ
น่าสงสัยแบบเมื่อกี้เลย ต้องต้องชิมอีกแล้วเหรอ
ลองชิมดู มันไม่แย่นะเธอ มันไม่แย่ ชอบเหรอ
ที่ไทยเราเป็นผักสด
อืม
ที่นี่เป็นผักดอง
เหมือนมันมันมันเปรี้ยวๆแปลกๆ <laughs> ไอ้ทุกคนดูหน้าตาดูหน้าตาเขาดูหน้าตาเขา
อ่าแล้วทุกคนทุกคนดูหน้าตาเขาดูหน้าตาเขาไม่ได้
เรายังเหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนมา KFC ต้องกินอันนี้ไง
คือ
ทาร์ตไข่
เฮ้ยที่นี่ก็มีเหรอ
มีดูซิว่าทาร์ตไข่ของที่นี่จะเป็นยังไง อืมอร่อย หอมหวานละมุนมากเลยอ่ะกรอบด้วย
สู้กับของไทยล่ะ
ที่นี่อร่อยกว่า
โอ้เอาจริงๆเรากินขนมที่นี่มาเยอะมากๆมันอร่อยกว่าที่ไทยหมดเลย
อืม ใช่หมดแล้วค่ะทุกคน KFC ที่เกาหลีนะคะเอาจริงๆนะเราชอบเกาหลีมากกว่า
หมายถึงไก่
ไก่ไงไก่ทุกอย่างเลยทุกอย่างจริงๆดีมากถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์
ใช่ใช่ไหม ใช่ไก่ใช่ไหม
กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนที่เกาหลีดีกว่าจริงๆนะลองบินมาดูสิ
ไก่ใช่ไหม เพราะเท่าที่ฟังมาเนี่ยคอมเมนต์ไม่ค่อยดีมีดีอยู่อย่างเดียวตั้งแต่ต้นคลิป
อะไรหรอ
ไอ้คนขายไก่
ไก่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 ทอดเขาดีจริงๆค่ะทุกคน
ลงไปตามต่อยมัน
ขาวอวบอึ๋ม
มันอยู่ไหน ไปฆ่ามัน